สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอัปเดต อี พี สาม กะ
บ่ทัน
ยังใส่น้ำเนาะ
บ่ทันได้คลอดเนาะ
บ่ทันได้คลอด ยังรอไปเรื่อยๆเนาะ
ได้อีกทงใหม่
ใส่อีกอันใหม่ เพราะว่าหมอเพิ่นให้ใส่ ใส่ไปเรื่อยๆเนาะบางทีก็ได้ผ่า บางทีก็คลอดเอง
หมูหมาก็อันนี้ไปใส่อีก
เพิ่นเพิ่นล็อกไว้เนาะล็อกล็อกหยังไว้อะ
เพราะว่าเพิ่นใส่น้ำไว้นี่เพิ่นว่า ถ้าสิได้ผ่านี่ก็ใส่น้ำไว้เด้อเนาะเพราะว่าอาจบางทีก็ได้ผ่าบางทีก็อาจอาจสิได้คลอดเอง
แล้วก็กินยาชวนเบ่งแล้วเนาะ ฟังเบิ่งว่ามื้อแลงสิเป็นจั่งใดเพราะว่าอาการปั่นมันก็ปั่นค่อยๆพี่น้องมันค่อย มันปั่นมาแบบค่อยๆหั้นนะแล้วมันก็เซาค่อยแล้วก็เซาค่อยแล้วก็เซา มดลูกก็เลยบ่เปิดจักเทื่อ เพิ่นก็เลย อันนั้นหั้นแหละมันก็เลยอยู่จั่งซี้ มันอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ ญาติพี่น้องก็มาเผา น้องชายเนาะ แล้วก็ หลายคนอยู่มาพี่น้องเมื่อกี้ยังก็มาแต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ก็ว่า
โอ้ยสบายดี ลุกก่อน
จะบ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้พากันเผา
มาเลย
เผากัน
แต่ป่าเนาะมาป่าก็รู้
อืม
ให้แน่ได้ไม่ยิ่งมันนี่แน่
ปะกันลูก
มีไม่ยิ่ง
อืม
แต่กี้มาเผามีแต่ผู้หญิงผู้ชายเออ
ไม่อู้ผู้เดียว เอ้ยไม่อู้ผู้เดียว
นี่เด้เพิ่มอีกนี่ไม่ยิ่งไม่ยิ่งนี่มีหมู่ไม่ยิ่ง
อืม
อืมอืม
แต่น่ะมีแต่พวกผู้ชายดู
อืด อืดผู้หญิงเนาะ
อืม
สบายดีพ่อพี่น้อง
อืมนี่น้องน้ำขิงกับผู้หญิงแต่วันนี้น้องขิงสบายดีก่อน
สบายดีเนี่ยติดุ น้ำขิง
ไปให้กำลังใจ
ขิง
มาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเอ้ยมานั่งให้กำลังใจเดี๋ยวสิ
ให้กำลังใจจ้ะ
เดี๋ยวป้าสิให้ฮือฮือฮือบ่แดกนี่บาดเจ็บนี่เนาะ
ขิง
บ่ขิง
ว่าเนี่ยติละ
บ่
จูจี้จ้ะอาเด่นอีหยังวะ
โอ้ มื้อนี้เรา ก็สิได้นอนพี่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปซื้ออาสามาอีกคืนหนึ่ง ตูเนาะนี่ อืมเอาสะอาดอีกให้แน่คืนนึงเอาสิไปใส่แบบนี้ก็ห้าอามาไป
ห้อง
อาบบ้านติ
จะได้ไม่ห้ามน่ะ โอ้หากะสี่โมงเลยคือสิอาบไป
เนี่ย โอ้ยทำมาจะหน่อยหองนั่นแน่หองนี่โอ้เอาถ่ายคลิป
อาบใบโลตะเวนตะเวน
จะสองห้องนะติ
ห้องก็คับแคบแน่เนาะพี่น้องเนาะ
จะสองห้องนะติห้องไผ
เออนี่ดิ
เพราะว่ามัน
ห้องเฮากับห้องเขา
ซ้ำซ้ำห้องเศร้าราคาสองพันอยู่กรุงเทพ
ส่ำห้องเช่า
สมองเศร้าเดือนละพันห้า
เดือนละพันห้า
กรุงเทพ เดือนละพันห้าพันสอง
อืม
ใหญ่บางบางห้องก็ใหญ่กว่านี้
อันนี้
หมายกันเขาเสียใหญ่ก็บ่พอดีกันนะอย่างคนร้ายเนาะ
อืม
พื้นที่เขาน้อยเดียวนะ
น้องกิ้งสบายดีกันดิลูก สบายดีกันไหม มื้อนี้จะมามาหยังเนี่ยฮะอ่ะสบายดีดี
มันมีรถจับปากอยู่
ฮะ
รถจับปากอยู่มึงไม่มี
มีอยู่
ดูเมือง
โอ้บ่มี มีอยู่บ่
ซุกมีอยู่
บ่บ่
เป็นหยัง
บ่จัก เขาถามแต่มี
สงสัยมัน
เดินทางมาจากว่า
ก็ดอกข้อนะ
ล็อกคอล็อก
เออสงสัยหลอกพ่อหลอกแผล
ไม่ให้นะ
ปวด
โอ้ยเห็นจังไง
อันนี้ยังประทันมาอันครบเนาะ
อืมถามมัน
ยังมามาติดแม่
หนองว่าท่านมา
โอ้ย
อยากสิเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยถ้าดุมถ้าสดเด้อขอให้ปลอดภัยทั้งลูกทั้งแม่เนาะ
ทาดมทาซุ
ครับเออ
ทาทารุ่นทาซุ
ถ้าเบิ่ง
ขอบคุณก็มาขอบคุณ
บอกยังปาก สบายดี
มีผลมาก จริงเลย
โอ้ห้องเบิ่งคนมา
เต็มเต็มอายุอาญะอยู่
ถ่ายเป็นโป๊กมันจะเป็นตะเบิง
ฮะ
เต็ม
ถ่ายเป็นโป๊กมันคนมา
อาญะ เข้ามาเข้ามาที่เข้ามาเข้ามา หมู่กัน หมู่พร้อมกันมา
มีแต่บ้านเนาะ
อันนี้คือแม่ของบาวคำสิงเนาะ นี่นะฮะ
กันมา
ตัวกูไป
เอ็นพี่มาอะไร
คนมาเลย
เจ้า
เป็น
มันซื้อรถของก็สี่ถือ
โอ้
ป้าแบบอันนี้เอาเงินไปกูแล้วก็ซื้อรถขี่เลย ที่ตัวเจ้าอีสังดี
ปันว่าไปนี่
ไปอีหยัง
รอคอดรอคอดกันต่อไปพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งตอนมันสิเจ็บพี่น้องพี่น้อง
หน่อยเนี่ย
ตอนเจ็บผู้แห้งผิดห้องโอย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 เนาะ
เอาให้ไว้
ให้ผู้ใดพี่น้องเอ้ยผู้ใดเป็นแม่หญิงอาจสิรู้จักเนาะ ว่ามันเจ็บส่ำใด
แล้วก็ขนาด
มีอันเจ็ดเดือนนะของเลย
คนคนมาลายดีน้องสาว
ว่าอะไรเบื่อกูเติร์ตัวละแห้งปู้
เป็นหน่อย
ใช่ละ
อยู่วันนั่ง
คนมา
อีพ่อยังอยู่นอกอยู่นอกบ่ได้อยู่ในห้อง
เกิดเหมือนอะไรกันคนเนาะ
ไป
พ่อใหญ่อยู่ห้องบ่ได้อยู่ห้องจังซี่เออบ่ได้อยู่ห้องจังซี่อยู่นอกเอออยู่นอกคันสิอยู่ห้องจังซี่เพราะว่าหัวใจแล้วมันดีเอง
ยามอึดอัดว่ะ
หัวใจ อือย้านมันเย็นมันอิหยังเด้
มันเย็นเลยมัน
อืม
เอออันนี้หัวใจแน่บัดนี้หัวใจพลิ้วอิหยังแน่หั้นนะ
อันนั้น
น้ำขิงคือเฮ็ดไม่ง่ายจังซั้น
อืม
น้ำคิงเห็ดแม่เพิ่งแม่ตีน้ำคิงเห็ดแม่เพิ่งแม่
น้ำขิง
จะเอาอีหยังมาตี
เออเพิ่นอารมณ์ดี
อืม
เงียบแน่ลูกเงียบแน่ยิ้มบานแน่
จะบูดบูด
เอ๊ะบูด
บูด
ยิ้มบานแน่อ่ะยิ้มบานแน่อ่ะยิ้มยิ้ม
ชุบนี้ กูให้แล้วเอาขึ้นรถแล้วเมื่อ
อ๋อยิ้มลูกยิ้ม
เอา
ยิ้ม
ของ
เอาเสือกูเด้อซะ
โอ้ยได้อยู่หรอก
ยิ้มแน่ดิลูก เอ
เอออย่านว่าอันนี้
อยิ้มแน่ติลูก
ยะอีสั่ง
ยิ้มแน่
แต่มันจะลืม
ยิ้มแน่
โอ้ยลืมลืมหมด
อันน่าโหดเนาะโอ้
ก็ดีคือกันหั้นแหละจ้ะว่าแล้วจะเอา
ย
โอ้โอ้โอ้
ไปว่าลงใส่ ไป
ลงแล้วล่ะ
ยิ้มแล้ว
แล้วไปเอาอีก
ยิ้มแล้ว
โอ้ยบ่ยาก
ยิ้มแล้ว
มึงสินอนพีบ่น้ำขิง
จ้าแม่จึงมาจึงมา
อืม
หอย
นอนผีบ่ยานมาเจ็บไปได้ยานมาเขาใส่ยา
หมูที่เองสูง
อืม
ที่เจาะให้ขอก็เมื่อยก็หิวนอนเมื่อยเมื่อย
แล้วไป เตียงเนี่ย
อันนี้ก็ยังปวดเบิดอันนี้
มิ่งแล้วก็เข่งไม่ปวดเบิดโตเบิดตน
ปวดเบิดอันนี้เขาไปห้องฉุกเฉินหั่นก็ให้แต่ใบอันนั้นบ่เอาไว้ซะ
คนเจ็บคนเป็นเนาะ
บ่เอาไว้อันนั้นให้
เป็นสามัคคีเขาว่า
ไว้สำมะโนครัว บ่เอาให้อันนี้พระพ่อใหญ่บุญจันทร์มาแต่เช้า
ตัวมันจะหนาว
คันนอนเบิดสิเนาะสิจะได้เด้เนาะ
ยังอยู่ห้องฉุกเฉินอยู่
บ่
หมุนเข้าแจ้ตัวนั้นหนึ่งเกาะ
ปล่อยไปปล่อย
เออ
นี่เลย
มา
ว่าจังได
หมุนเขา
อีกแล้ว
เพิ่นว่าแน่หมู่เจ้าบ่
แจนี่สอง ใบแล้วก็แจแจตัวนั้นได้
บ่ว่าบ่เว้าก็อยู่ซื่อๆได้ดอกเจ้าว่าสิแพทย์สิหมอเขาว่าแม่สิจักจะ
เจ้ามือเอาบ่เอาน้อย เจ้ามือเอาบ่
รักเดียวเลย
ต้องการก็แล่นให้จับแล้ว
เจ้ามือเอากับแม่เปิดไฟให้แม่นะ
จะบ่บอกก็เซยอยู่นี่โอ้พ่อใหญ่
เปิดไฟ
นอน
นี่มาแต่
ขี้ไฟ
กี่วัน
เช้าเพิ่นก็บ่ทันออกแต่ห้องฉุกเฉินค่ะ
เจ้าบ่ได้นอนติ
อ๋อ
เปิดไฟไว้ให้แน่
เอาใบอันนี้ให้ก็ได้แต่ใบอันนั้นแน่เนาะใบ
เปิดไฟขี้ไฟ
บักซุกอยู่นี่
อันนั้นจะใบอิหยัง
เอาเปิดมอง
มันเนาะ
เอาให้จังซี่
ไหนแล้ว
ฮะ
นี่วัด
เอากระแจ
เสียบ
อันนั้นเด้
บ่
เสากลางค่ะแหละอยู่
ก็แล้ว
อ๋อ
เสากลาง
ตัวใหญ่ตัวหยังได้เห็นเอามาอันนี้ก็อยู่
เข้าประตูได้อยู่ทางไหนเข้าประตู
เอา
ห้องวัน
เอาประตู
ทางล่าง
ยาบัดนี้แม่สั่งแป้วเพิ่นมา
ข้างล่างมันโหลเปิดออกโหลบ่ได้ล็อก
ที่ไฟอันบ่
ได้เท่านั้นมาจังได๋เอาหนีบัด
อืม
โอ้คนเบิ่งมันได้อยู่
คนนี้ เลาะหาเทิงห้องบ้านก็บ่มี
ฮะ ไฟเขียว
ในเฮือนกันยังเก่าเลย
ไปอยู่
บ่เปิดก็ได้นะ
อับอับ
เปิดไว้ก็ได้จะเป็นหยังแม่
อืม อ๋ออาจจะได้มีอิหยังให้อยู่เพิ่น
เอ้าบ่มีหยังก็เปิดให้มันหูซื่อ
อืม
สิเมื่ออะไรเป็นคำนะ
เปิดประตูขี้ไฟออกปุ๊บแล้วก็อยู่เสากลางก็เสียบปลั๊กสายไฟโยน
สี่โมงครึ่ง
โอ้ยมันเห็นแม่มาติดติดหัวมันก็มาติด
เสียบเข้าแล้วก็หุบละ
บ่ได้ไฟหน้าบ้านมันอยู่ใน
เออเปิดไฟขี้ไฟก็บอกเปิดไฟขี้ไฟ
อีหยังอันนี้น้ำขิงมึงไปซื้อว่าน้ำขิงเปียกเบิดน้ำขิงก่อนนะเอาไปสิเนาะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง
ลงไป หกเดือนยังก็ออกเลยเฮาอะ
ได้ฮะเบิ่งเนาะว่าตอนนี้ก็กำลังรออีกคือเก่า
เอาเพลงเอาสิเมื่อแล้ว
ติดตามอาการ
เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ให้ยาอิหยังมา
อันนี้ยังใส่แพมเพิร์ส
ให้ชวนเบ่งชวนให้มันปั่นให้มันเจ็บหั้นนะ
เบิ่งเอาเพลงไหมเอาสิเมื่อเลย
เออมันบ่เจ็บเด้
มามามา
ถ้าว่ามันจั่งใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมต่อไปพี่น้อง
บ่เบิ่งแหน่
พ้อกันคลิปหน้าน่ะ
บ๊ายบาย
เพราะว่า คลิปก็แบบบ่ได้ตัดเลยเนาะเพราะว่าถ่ายเอาแบบอันนี้เลยเพราะว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
เงียบ
ก็สิบ่ได้ตอบคอมเมนต์เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ่า ก็สิบ่เป็นหยังก็เม้นมาเนาะก็สิอ่านอยู่แต่ว่าบ่ได้ตอบเนาะก็ขอบใจขอบคุณหลายๆมาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
สิอ่าน ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้กำลังใจ
อ่า
ผ่านมาเด้อขอบคุณหลายๆโอ๊ย
อืม <laughs> หายก็ได้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ค่ะ